เผยภาพลิซ่า blackpink ไปร้านล่าสุด ล่าสุดของลิซ่า blackpink ที่ร้านหม้อไฟยอดนิยม ถูกแชร์อย่างกว้างขวางบนโลกโซเชียลมีเดียในวิดีโอไวรัล ลิซ่าถูกห่อตัวด้วยผ้าห่มและสวมกางเกงชุดนอน ทำให้เธอจำแทบไม่ได้ แฟนๆ เชื่อว่าลิซ่าไม่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายในสาธารณะ ดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะปรากฏตัวอย่างเงียบๆ วิดีโอเริ่มต้นไม่ได้แสดงใบหน้าของลิซ่า แต่แฟนผู้โชคดีที่ได้พบกับสมาชิก blackpink ที่ร้านอาหารแห่งเดียวกัน ได้แชร์โพสต์บนโซเชียลมีเดียเพื่อตอบกลับอยากรู้อยากเห็นของชาวเน็ต แฟนคนดังกล่าวอดไม่ได้ที่จะชมและชมรูปร่างของลิซ่า โดยกล่าวว่าเธอสูงและดูผอม เมื่อลิซ่าเดินผ่านฉัน ฉันสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเธอเล็กมาก ผิวของเธอก็น่าทึ่งเช่นกัน เธอสวยจนเปล่งประกายจริงๆ แฟนๆ ที่อยู่ในที่เกิดเหตุขอถ่ายรูปกับเธอ แต่ผู้จัดการปฏิเสธอย่างสุภาพ เมื่อเข้าไปในลิฟต์ ฉันและเพื่อนๆ รวบรวมความกล้าเพื่อขอลายเซ็นของลิซ่า และแสดงความปรารถนาของเราที่จะถ่ายรูปกับเธอ น่าเสียดายที่ผู้จัดการที่มากับลิซ่าเธอปฏิเสธอย่างสุภาพ แม้ว่าเราจะไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกัน แต่เพื่อนของฉัน ฉันก็พอใจมากที่ได้เจอลิซ่าแบบตัวเป็นๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานนำมาฝาก จะเป็นอย่างไรไปรับชมกันเลยค่ะ
I don't deny there's some strange evolutionary process going on, but mankind won't be destroyed.